สวัสดีค่ะ จอดกินข้าวพี่น้อง จอดกินข้าวจอดกินข้าว คนหน่อยมันไปแล้ว
เอาแม่ที่เราก็ได้
<laughs> สั่งไป
บ่หารายการอาหาร
นี่เด้ เอาไก่อบโอ่งบ่
บ่ละ
ราคาที่คานาดุลบ่ค่ะ
กากาม
ราคาที่คานาดุล
เราจะกินอะไรนะตำ ตำซั่วปลา
ตำซั่วปลามันคือตำปลาเนาะจ้ะแม่
เออ
แต่ว่ามีของปุ่นน้ำมันนะคะ มีของปุ่นน้ำบ่จ้ะ
ไก่อบโอ่งตัวละ
เยอะมากเลย
อู้ยอยากกินอันนั้นไก่อบโอ่งอะแม่
เออ ไก่อบโอ่ง
น่องติดสะโพกบ่ค่ะ แม่จ้า
ของบ้าน เอาไหมไก่ย่างแต่ว่าเป็นของเมื่อวาน ร้อยยี่สิบบาทเพิ่นคิดปกติร้อยห้าสิบ
โอ้มันก็บ่แซ่บแล้วไก่เก่าเนาะ
น่องติดสะโพก
ย่างนี่เรา
แม่เอาน่องน่องติดสะโพกจ้ะ
ไก่เก่าเด้ ไก่เมื่อวาน
เอา
เอาจักน่อง
ของมื้อนี้บ่มีบ่ค่ะ
อืม
มัน
เอาแนวใหม่ไป
เอาเอาลงค่ะ
เขาเปิดเอาน่อง น่องติดสะโพก
น่องติดสะโพกเหรอเป็นบ่มีบ่ อันนี้มันเป็นเป็นตัวแล้วเด้อลูก
บ่ค่ะ
มันเป็นตัวเด้
เดี๋ยวเอาเป็นตัวมาก่อน
มัน
แล้วยังอีกประเทศในห้อง
นี่เด้อัน มีต้มแซ่บเนื้อเปื่อย
เขาซี่จ้ะ
อ่ะจับให้นะ
ฮะ
โอ้ยไม่อยากกินแล้วนะ ไม่อยากกิน
เมื่อกี้เอาอย่างแน่นะเอาแม่ไล่เบิ้งด้วยเอาอีกอย่างอีก
สามอย่าง
เอาอันเป็นต้มต้มก่อนต้มเนื้อเปื่อยเปื่อยบ่ เอายังเอาต้มเนื้อเปื่อยป่ะ
เนี่ยต้มเปื่อยแล้ว
ต้มขมแต่บ่ขม <laughs>
ปานกลางนี่แหละ อันได้ยักย่างแล้ว
แม่แหม่มง่วงนอนเนี่ย
อืม
ทั้งหิวทั้งง่วงกันวะ
มันก็ง่วง
พอดี
เนี่ย
ค่ะ
เรากินกินก่อน
ทั้งหิวทั้งง่วง
ตาตาสิหลับเนี่ย
กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนอน
เขาพูดแบบนี้ปะทั้งหิวทั้งง่วง
เออ <laughs> แกล้งแม่แล้วหนึ่ง <laughs>
นาก็หิวแท้
หิวอีหลี
หน้าหิวมาก
พูดแนวกิน
เดี๋ยวค่อยเช็ดหน้าเช็ดหน้าเหมือนแม่เห็นไหมแม่เช็ดแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหมมันเช็ดนั่น
ถ้าหนูเช็ดหนูของลา
เอาเช็ดแล้วก็ไปล้างนะลูก
น้าน้ำก็มีนั่นน้ำของกล้อง
เช็ดอะไรก็ได้
มันเยอะเดี๋ยวมันก็เกิดสิว
ไปแม่
เดี๋ยวกระตาลงมาเช็ดไป
เดี๋ยวกินแล้ว
นี่แหละผลของการเกิดสิว
เช็ดนี่ก็ได้ปะลูก
นั่น
เดี๋ยวกินแล้วกินแล้ว
ก๊อกน้ำล่าง ไม่กินแล้วก็ล่างก่อนยังกินเชียร์สิมา
กินแล้วจังละ
ซั่วสิฮอดปุ่นค่อยไปล้างยื้อแบบ
อีกหลายชั่วโมงลูกอีกสามชั่วโมงมันนี้
เดี๋ยวเกิดสิว ไม่สวย
น้ำก็บ่อาบหน้าก็บ่ล้างปานนั้นผู้บ่าวอยากหอมมือโอ้ยเนาะ
นี่มันยมเลย
<laughs> แกงลูก
ถ้าน้องเว้ามันก็เป็นความน้องเด้
เออ
<laughs> ไว้หน่อยนะขายใหญ่
ไม่น้อยมันเว้าเป็นความมันเด้
มึงยอมหวานเตะ
ส้ม
เอา
บักยมบ้านไดหวานค่ะ
โอ้ยมันมีมะยมหวานนะลูก
มีเลยบักยมส้ม
เออบอกยมแบบจืดๆแบบมันไม่เปรี้ยวเนี่ย
เอาแก้วของเขาเจ้าน้ำเนื้อนี่
เอาล่าสุดหาหมักไม่กินแล้ว
แซ่บ มันส้ม
<laughs>
เอ้ย ไม่เดียวกับซ่วง ผมไม่
ให้อย่างนะ
พนักงานแกงครับพนักงานแกง
เรื่องอ่ะ หืม
ให้อย่างนะ
ให้ผมยม
ต้องยกให้คู่ เดี๋ยว
ยัง
ก็เอาแม่ หนูก็ได้สิ
บ่เห็นหรอก
<laughs> ถ่ายเอาแต่หน้าเลยเนี่ย
เห็นผู้เดียวที่ช่องนั้นเห็นยังช่องนี้บ่เห็น
ว่าเมื่อกี้เนี่ยซูมแบบเอาแต่หน้าเลย
หรอ
กำลังซูมอยู่ทรงผมเออทรง
เนี่ยนาหนูว่าไม่ได้ล้างง่ายๆคือแม่ดิ มันต้องแบบ ตาหนูนี่ประมาณสีดำๆประมาณสีสันนี่แหละค่ะ
มันเป็นหยังมันสิล้างยากส่ำใดเดี๋ยวนี้
ซื่อ
แม่น
น่ะมันสิลื่นกันบ่เดี๋ยวนี้
มันอีหลีเด้อค่ะแม่เบิ่งสีดำๆเต็มหน้าตาหนูอยู่
เอ้า
แบบหนูแสบพร้อม
แม่ยายติ๋มแล้วคือเมียฝรั่งเนาะ
ให้ตลอดเลย
เหมือนเมียฝรั่งเลยอะ
ดูฝรั่งฝรั่ง
มาดาม
แล้วว่าแล้วเป็นฝรั่ง
ม้าดำ <laughs> บ่แม่นมาดามเด้ม้าดำ
จืนบ่ค่ะ
คือกรอบๆเลย
ซื่น
ลองดู
เช็ดแขววะ
กินจะได้กับบ่ซื้อ
<laughs> กินได้ไหนก็ว่าซิ
บริการตัวเองนะคะน้ำ
ไปไปตักน้ำเฮา
เอากล้องเขาคือหัวสัก
เอาซื้อนะเดี๋ยวจะไปเอาน้ำให้ กล่องข่อยก็หัวจักล่าสุดเอากล่องข่อยก็หัวจัก
เอาน้ำแล้วไม่ไม่น้อย
โอ้ยได้ใช้ดู
จากส่วนใหญ่
<laughs>
ลาอีสานข้างโขง หัวลำโพง เราอยู่
ใส่ใส่ แม่แหม่มซื้อพร้อมกันใส่ไป
พอค่ะ
ใส่ดีดี
ประกาศใส่มางาน
ฮะ
ไม่อยากใส่อยู่เอาได้แต่ใส่ใส่นอน
โอ้ย
กับใส่ไปเขากิน ใส่ไม่อยากใส่ขาสั่นอะไรพวกนี้
เอากากหมูมายำเล่นเถอะไป เจียบปลา ดึงเอาแน่ดึงเอาจักห่อแน่
แล้วก็ไปยืนนั่งไทยหันเลยค่ะ แม่ นิ้วคอมเมนต์เพิ่นว่าอยากเบิ่งคนหน่อยบ่ได้อยากเบิ่งกับเขาพะนะหมู่วัน
ล่าสุดเอ็งกินยางโบยแล้ว
<laughs>
ซูมออกซูมซูม
เอานี่เอานี่เอานี่แล้วเอานี่
หนูอยากกินอันนี้แม่กินอะไร
เออกินอันอันอันนี้ล่ะมันค่อยกรอบดี
อันนี้มันรสมีรสชาติ
เออ
ตอนนี้มันแบบว่าตอนนี้บ่มีแห้งยางอ่ะ
เออไป ชิม
ตั้งหิวตั้ง
กินได้ปะคะ
ชิมเลยชิมดิ
อันนี้
อันนี้เฮียนเฮาบ่ได้เอามาเนาะ เดี๋ยวกลับไปต้องไปทอดใหม่
ยังแบ่งยังกันแล้วแม่ก็ลูกนะแบ่งยังกัน
อันไหนกิน
กากหมู
ไม่แต่ขอกินน้ำส้มนะคะ
อืมอืม ด้านคนเป็นสิวเด้อเนาะ อืมดังมันสิบ่ได้บ่
น้ำในรถท่าน
แม่อย่าทายนะหนูมันหนาหนูมันยืนแล้ว
น้ำในรถท่านมีหลายขวดแล้ววะ
หลาย
เอาลงมา อีน้อยๆนี่มันคือยิ้มยังสี่คือยิ้มเบี้ยวๆวะอีน้อยๆนี่
อย่าเฮ็ดมันเลยอยากหัว
เอา ยังเดี๋ยวมันมาเห็นหน้าคนเนาะ เอาไปยังมันนี่
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันจอดกินข้าวพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เอา
อ่า
รู้สึกแปลกๆเลย